รถในฝันของใครหลาย ๆ คนรวมถึงผมด้วยนะ BMW 523i HIGHLINE นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับของตัว 523 เนาะวันนี้ผมว่าจับต้องได้แล้วนะ ของแต่งรถจริง ๆ เลยนะครับล้อแม็กนะครับ นี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของ BBS นะ ขอบ 20 นิ้วนะครับ ชุดเบรกนะครับ เป็นเบรก Brembo ของตัว Cayenne นะครับ หน้า 6 pot หลัง 4 pot นะครับ โช้คอัพยังอัปเกรดมาใหม่นะครับ เป็นของ H-Drive Euro Spec นะครับ บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยนุ่มและหนึบนะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ body part รอบคัน เปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับ เป็นสไตล์ M5 นะครับ เป็นตัว M5 ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็ตัว diffuser หลังด้วยนะครับ diffuser หน้านะครับ ก็จะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar ด้วยนะ เป็น M5 ครบชุดเลย ออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ย ณ ตอนนั้นนะ ต้องมีประมาณ 3 ล้านปลายๆได้นะครับ เกือบ4 ล้าน ต้นตาลยูสคาร์นะครับ จะเสนอขายอยู่แค่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมมีของดีเข้ามา 1 คันนะครับ บอกเลยว่าเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนรวมถึงผมด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยอยากได้มากนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ได้ครอบครองแล้วก็ประทับใจจริง ๆ นะครับ ที่สำคัญราคาวันนี้เนี่ยจับต้องได้แล้วนะครับ ไม่ถึงล้านแล้วด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ของแต่งบอกเลยว่าล้นมากเยอะมากจริง ๆ นะครับอ่ะพาไปดูเลยดีกว่านะครับนี่คันนี้นะครับเป็นรถ BMW นะ รหัสคือ 523i HIGHLINE นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับของตัว 523 เนาะ แล้วก็สีเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ปีเป็นปี 2010 จดทะเบียน 2011 นะครับ บอกเลยว่าคันนี้หล่อจริง ๆ นะครับ ราคาวันนี้เนี่ยไม่ถึงล้านแล้วนะครับ ใครที่ฝันไว้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยอยากจะขับ F10 นะครับ วันนี้ผมว่าจับต้องได้แล้วนะ แล้วก็ของแต่งรถจริง ๆ เลยนะครับ ย้ำหลายรอบเพราะว่าเยอะจริง ๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยของแต่งจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ออปชันนะครับของเจ้า F10 คันนี้เนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมนะ ไปดูกันเลย สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกอีกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับ กระจังหน้าคันนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นแบบ grille คู่นะครับ พร้อมโลโก้คำว่า M5 นะครับแบบนี้ สีเป็นสีดำ black high gloss นะ เงาเงาดุดุนะครับ แล้วก็กันชนนะครับเขาเรียกว่า body part รอบคัน เปลี่ยนมาใหม่หมดเลยนะครับ เป็นสไตล์ M5 นะครับ เป็นตัว M5 ตั้งแต่กันชนหน้านะครับ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะครับ แล้วก็ตัว diffuser หลังด้วยนะครับ เป็น M5 ครบชุดเลย บอกเลยว่า M5 เนี่ยติดตั้งแล้วมันหล่อจริง ๆ นะครับ ยังไม่พอนะ ตรงนี้คือเจ้า diffuser หลังพูดผิด diffuser หน้านะครับ ก็จะเป็นแบบคาร์บอน Kevlar ด้วยนะนี่ทำให้รถเนี่ยมันดูหล่อมากขึ้นเท่มากขึ้นนะครับ แต่ว่าแอบบอกนิดนึงว่ามันเตี้ยนิดนึงนะ เพราะเจ้าของเดิมเนี่ยโหลดมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยพูดต่อ เพราะว่าโช้คอัพเขาเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ ด้านหน้านะครับกันชนหน้านะครับตัว M5 ช่องต่างๆนะครับเป็นแบบแนวสปอร์ตหมดเลยนะครับ เพราะว่ารูตะแกรงเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งนะครับขนาดใหญ่ แล้วก็ไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าเดิมนะครับ แต่ว่าไฟหน้าก็สวยงามมากๆ เพราะว่าเป็นวงแหวน 2 ช่องแบบนี้นะครับ นี่สีขาวด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ และตัวแก้มนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าไฟหรี่เนาะมันจะอยู่ด้านข้างนะครับทำให้มันสวยงามและปลอดภัยขณะขับขี่อยู่เนี่ยเวลาคนขับข้างๆ จะเห็นด้วยนะว่ามีไฟหรี่อยู่นะครับ สวยจริงๆนะครับ เลนส์ไฟหน้านะครับใสมากๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีสุดๆเลยนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก่อนไปลืมพูดเลยโลโก้รอบคันนะครับเขาเปลี่ยนมาใหม่นะ เป็นสไตล์ black เนาะเป็นตัวโลโก้ black style อ่ะก็คือสีดำๆนะครับทั้งชุดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้หน้าโลโก้หลังนะครับล้อมงล้อแม็กเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะครับอ่ะโอเค ด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านข้างต่อนะครับ ว่ามันจะเท่ขนาดไหน ออปชั่นจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลย ด้านข้างเริ่มจากล้อแม็กนะครับนี่เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นของ BBS นะขอบ 20 นิ้วนะครับก็เป็นลาย 5 ก้านแบบนี้นะครับตามสไตล์ BM เลยนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ยมัน match กันมากๆนะมาพร้อมกับยางนี่ของตัว Kumho นะครับยี่ห้อนี้เนี่ยบอกเลยว่ามัน match กันมากแล้วก็เกาะถนนดีจริงๆนะครับขนาดหน้ายางด้านหน้านะครับ245 35 ขอบ 20 นะครับแล้วก็ ข้างในเห็นอะไรไหมครับชุดเบรกนะครับเป็นเบรก Brembo ของตัว Cayenne นะครับหน้า 6 pot หลัง 4 pot นะครับใหญ่มากๆเลยมาพร้อมจานเบรกนะครับที่ขยายมาใหม่นะครับขนาด 380 มิลนะครับทำให้จับเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็ผมว่ามันเท่ด้วยนะครับถัดมาด้านในนะครับยังไม่พอนะโช้คอัพยังอัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นของ Head Drive Euro Spec นะครับบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยนุ่มและหนึบนะครับแล้วก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะคันนี้ผมว่าไม่ต้องปรับเพิ่มแล้วเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ย จัด fitment มาแบบสวยเป๊ะเลยนะครับคือผมว่าถูกใจผมเลยอะไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วน่าจะแต่งคล้ายๆผมสไตล์เดียวกันนะครับประมาณนี้ โอเคล้อไปแล้วนะครับเบรกไปแล้วโช้คไปแล้วนะครับถัดมานะครับของแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วกันกระจกมองข้างนะครับติดตั้งตัวคาร์บอน Kevlar มาใหม่นะครับทำให้มันดูมีสไตล์มากขึ้นนะครับคิ้วกระจกนะครับต่างๆจะเดิมๆจะเป็นโครเมียมเนาะเขา wrap สติกเกอร์สีดำมาให้นะครับทำให้มันดูแบบดำทั้งคันไปเลยผมว่ามันดูแบบดำดุๆเดียคือแบบขรึมๆนี่นะ BM ผมว่าต้องสีดำนั่นแหละถึงเท่สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวชอบแบบนั้นนะ มือเปิดนะครับ เป็นตัวสีตัวรถนะครับ แล้วก็ระบบ Smart Keyless Go เนี่ยสามารถนะครับเข้าออกทุกบานเลย ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ทั้ง 4 บานเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ล็อกรถคลายล็อกได้หมดเลยดีมากนะครับ ถ้าไม่ท็อปจะไม่ผิดจะมีแค่คู่หน้านะ เฉพาะตัวท็อปถึงจะมีให้4บาน แล้วก็ด้านข้างนะครับดูความกว้างนะครับซีรีส์5เนี่ยบอกเลยว่าใหญ่แล้วนะ เพราะว่าผมว่าบางคนอยากได้ใหญ่กว่านี้คือซื้อซีรีส์7ใช่ไหมครับ แต่ซีรีส์7เนี่ยมันจะเทอะทะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยอาจจะดูเชยไปนิดนึงนะครับ ผมว่าซีรีส์5เนี่ยมันกำลังดี นั่งก็ได้นะครับ เป็นผู้บริหารก็ได้นะครับ ความกว้างก็กำลังดีด้วยนะครับ ที่สำคัญรูปทรงนะครับ ผมว่า อย่างนี้เลย ถัดมาด้านล่างดีกว่านะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ผมติดมาให้ใหม่นะครับ เขียนว่า BMW Motorsport นะครับทำให้รถมันมีสีสันมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ เป็นตัวตัดเล็กนึงแล้วกันนะ ไม่งั้นมันจะดูแบบดำมืดไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตเนาะก็เป็นทรง M5 นะครับ ล้อหลังดีกว่า นี่ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเบรกมี 2 อันใช่ไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับคาลิปเปอร์เบรกจริงๆอยู่ตรงนี้นะ เป็น 4 pot นะครับของ Brembo แท้นะครับ แล้วก็จานขยายมาใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับคือเบรกมือ เพราะว่าคันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า จะต้องติดตั้งคาลิปเปอร์แยกมานะครับอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ ก็ดูเท่ดี สวยมากเลยนะครับ ชุดนี้เป็นแสนนะแสนกว่าบาทนะครับ ก็เป็นของแถมไปเลยนะครับอ่ะด้านข้างประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อนะครับ ว่าของแต่งจะมีอะไรบ้าง และออปชั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย ด้านหลังนะครับ เริ่มจากสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็เป็นทรง M5 นะ สวยงามเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยผมชอบมากที่สุดเลย เพราะไฟท้าย BM เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ คือเป็นแบบ LED นี่3เส้นแบบนี้นะครับ เป็น Full LED นะ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED ด้วยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวคือไฟถอยจะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมไป wrap สีมาใหม่นะครับ เป็นสี smoke chrome นะครับทำให้มันดูแบบดุดันเข้มๆนะครับ เท่ดีเท่ดีนะครับ ถัดมาโลโก้เนาะอย่างที่บอกไปเป็นตัวสีดำนะครับ ติดตั้งมาใหม่ แล้วก็ M5 เนี่ยก็เป็นตัว black เหมือนกันเนาะเป็นสีแบบรมดำนะทำให้มันดูแบบขรึมๆดีนะครับกันจนท้ายนะครับดีไซน์ของตัว M5 ก็สวยอยู่แล้วนะ มาพร้อมเจ้า diffuser หลังนะครับนี่ที่เป็นครีบแบบนี้นะ ก็ให้อารมณ์แบบสปอร์ตดีนะครับ และยังไม่พอนี่ท่อนะครับ ท่อชุดนี้เป็นท่อ full นะครับ ก็เดินมาทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ หน้ากลางท้ายนะครับ ครบชุดเลย แล้วก็เสียงเนี่ยลั่นมากๆนะครับ เสียงเหมือนเสียงซุปเปอร์คาร์เลยนะ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยมี backfire ด้วยนะครับ มีการแบบ ปักปักปักเท่เลยนะครับ แล้วก็ปลายเนี่ยเลือกใช้ปลายเป็นปลายคู่นะครับ สีรุ้งแบบนี้นะ ก็ทำให้มันดู match กันดีนะครับ แล้วก็เจ้าของใหม่เนี่ยผมว่าถ้าได้ไปนะครับ ขับมันๆอย่างเดียวเลย เพราะส่วนตัวผมว่าเสียงเร้าใจมากนะครับ ที่สำคัญ ลืมบอกอย่างนึงนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมเนี่ย remap มาด้วยนะทำให้ขับเนี่ยมันตืดมากขึ้นมันขับขี่แล้วแบบสนุกมากขึ้นนะครับ โอเค ด้านท้ายประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าเจ้า F10 คันนี้เนี่ยหน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นแบบไหนนะครับ มีกี่ซีซี มีกี่แรงม้านะไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ เปิดง่ายๆเลย เพราะว่ามีโช้คอัพมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์จะเป็นแบบนี้ นี่แทนแทนแทนใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบนะครับ ขนาด 2,500 ซีซีนะครับ แรงม้าเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยทำแรงม้าสูงสุดได้ถึง 204 แรงม้าเลยนะครับ เป็นเครื่อง 6 สูบที่แบบขับสนุกนะครับ เสียงเพราะ แล้วก็บอกเลยว่ายังไม่พอสำหรับเจ้าของเดิมนะครับ เพราะว่าเขาไปอัปเกรดนะครับ มีการ remap มาด้วยนะครับ stage 1เนาะ ก็ทำให้ขับเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ เสียงท่อไพเราะมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีการติดตั้งหรือว่าอัปเกรดนะครับในการปรับจูนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือขับแล้วเนี่ยเสียงมันคล้ายๆซุปเปอร์คาร์จริงๆนะ แล้วก็สนุกด้วยนะครับ น้ำมันก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ระบบเชื้อเพลิงเปลี่ยนเป็นตัว E20 นะครับทำให้เผาไหม้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดค่าเชื้อเพลิงด้วย เครื่องยนต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมโครงสร้างต่อนะว่าคันนี้เนี่ยโครงสร้างจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีคะแนน10ผมจะให้ที่กี่คะแนนนะครับ ไปเริ่มดูกันเลย เริ่มจากหัวน็อตนะครับ นี่หัวน็อตสวยงามนะ แต่ว่ามีรอยขยับเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูต่อว่าขยับเพราะอะไรนะครับ ถัดมาที่ sealer ฝากระโปรงสวยงามนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ แล้วก็ปลายฝานะครับก็สวยงาม มีตำหนินะครับเล็กน้อยตรงนี้ที่ปลายฝานะครับ อาจจะมีการซ่อมมานะครับ แล้วก็แตะแค่ตรงปลายฝาบางๆแค่นั้นนะครับ ถัดมานะครับโอเค แผ่นกันความร้อนสวยงามนะครับ มาดูที่โครงสร้างต่อดีกว่านะ โครงสร้างนะครับของตัวคานด้านในนะครับ ซับแก้มฝั่งขวา เลขตัวถังนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามนะ ไม่มีรอยแปะทับพ่นสีนะครับ หรือว่าแก้ไขมาเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงกลางกันบ้างนะ โอเค BM เนี่ยมันจะมีตัวซับซ้อนนะครับ หรือว่าเป็นตัวแผ่นเนี่ยที่มาบดบังค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาดูต้องดูมุดนิดนึงนะครับ ถึงจะเห็นนะ โอเคตรวจสอบเรียบร้อยแล้วข้างหน้าถือว่าสวยงามนะครับ ข้างหน้าผมว่าอาจจะมีแตะเบาๆนะ เพราะว่าแค่ปลายฝานะครับนิดเดียวนะ แต่ว่าไม่เข้าโครงสร้างหลักแน่นอนนะครับ เพราะคานกลางตรงนี้เนี่ยยังสวยงามอยู่เลย แล้วก็สติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกความเป็นสีรถเนี่ยยังอยู่ครบนะ ไม่มีรอยแปะทับพ่นสีใดๆนะครับ นี่คานหน้าตรงนี้สวยงามอยู่เลยนะครับ โอเคอ่ะถัดมาที่คานนะครับ ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับเม็ดสปอตเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะนี่สวยงามนะครับ หัวโช้คเบ้าโช้คต่างๆนะครับ ก็สวยงาม ไม่มีรอยแปะทับพ่นสีหรือซ่อมแซมมันนะครับ โอเคด้านหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และส่วนรถคันนะครับ ผมได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้าย หลังขวา ฝากระโปรงท้ายนะครับ ที่เหลือเนี่ยเดิมสนิทจริงๆนะครับ ยกเว้นแค่ด้านหน้านิดเดียวจริงๆ แค่ปลายฝานะครับ มีการซ่อมมาแบบบางๆนะครับ ไม่เข้าโครงสร้างหลักแน่นอนนะครับ ต้นตาลยุคาการตี ถ้าหากตรวจพบนะครับว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตัดต่อแชสซีมานะ ผมยินดีซื้อคืนนะครับเต็มจำนวน 100% ไปเลย สบายใจได้นะครับเรื่องนี้ ถ้าเป็นคะแนนโครงสร้างนะครับ คันนี้เนี่ยผมขออนุญาตให้อยู่ที่ 9.8 ไปเลยนะครับ สวยมากนะ มีตำหนิแค่แบบนิดเดียวจริงๆนะครับ ผมรับได้เพราะว่าไม่เยอะนะอ่ะโอเค ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่า คันนี้เนี่ยออปชั่น 523 Highline จะเป็นอย่างไรนะครับ จะหรูขนาดไหน น่าใช้ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย โอเค เข้ามานั่งเรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัว Highline นะครับ แล้วก็ได้เบาะนะครับ เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตด้วย ผมว่ามันดูแบบพิเศษดีอะดีกว่าสีครีม ดีกว่าสีดำนะครับ เพราะเบาะมันดูแบบดูพิเศษจริงๆนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยอัปเกรดของแต่งมาหลายรายการเลยนะครับ ออปชั่นเดิมๆก็ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่เรียงทีละจุดเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก่อนอื่นสตาร์ทก่อนดีกว่านะครับ ปุ่มสตาร์ทก็เป็นแบบคาร์บอน Kevlar นะครับ เสียงอาจจะดูแบบดุดันนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเบิ้ลให้ฟังนะ แหม บอกเลยว่าเสียงนี่รับหญิงทองหยอดได้เลยนะครับ พูดผิดรับหญิงทองหล่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับอ่ะกระจกไฟฟ้าดีกว่านะครับ คันนี้เนี่ยเป็นไฟฟ้าแบบออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับทำให้มาสดสบายทั้งคนขับและคนนั่งนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นตัวลายไม้ที่มาตัดนะ เป็นสีลายไม้เข้มนะครับ แล้วก็มี trim ที่เป็นสี metallic นะครับแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆโครเมียมรมดำเนาะ ก็ดูหรูหราดีนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้คือพวงมาลัย พวงมาลัยเดิมๆเนี่ยจะเป็น 3 ก้านนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมไปหุ้มหนังมาใหม่นะครับ ของเดิมอาจจะมีการ หลุดลอกเล็กน้อยแล้วกันเนาะเขาเลยไม่ชอบให้มันมีตำหนินะครับ เลยไปหุ้มมาใหม่ แล้วก็ยังใหม่อยู่มากๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว Highline นะครับ พูดเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์8 speed นะ ขับมันมากๆเลยนะครับ อยากจะบอกว่า การต่อเกียร์เนี่ยนุ่มนวลมากๆด้วยนะครับ ยกเว้นนะครับเกียร์ 1 ไปเกียร์ 2 เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยไป remap มานะทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันค่อนข้างชิดนะครับ แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนรถแข่งอ่ะประมาณนั้นนะครับ ต้องมาลองเองนะครับ แล้วก็นะครับฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับจะมี 2 ฝั่งเนาะฝั่งซ้ายคือ cruise control นะครับ ฝั่งขวาคือ multifunction นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับเรือนไมล์ เรือนไมล์ก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะครับของ BM อยู่นะ จะเป็นเรือนไมล์ขนาดใหญ่นะครับกลมๆ 2 ฝั่งเนาะ ฝั่งซ้ายคือวัดความเร็ว ฝั่งขวาคือวัดรอบนะ ก็เป็นตามสไตล์ของตัว BM ทุกรุ่นทุก gen นะครับแบบนี้หมดเลย เลขไมล์ดีกว่า คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ ผ่านการใช้งานมาแค่ 157,000 กิโลนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าอายุรถคันนี้เนี่ยมันปี 10.11 ใช่ไหมครับ ต้องมี 11 ปีแล้วนะครับ ถ้า 11 ปีนะครับ เทียบกับอายุรถนะครับ หรือว่ามาตรฐานของการขับขี่ 1 ปีประมาณ 20,000 โล ต้องมีประมาณ 220,000 แล้วนะ ถ้าตามมาตรฐานนะ แต่คันนี้วิ่งแค่ 157,000 โลนะครับ ถือว่าน้อยมาตรฐานนะครับ แล้วก็สภาพทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ค่อนข้างเนียบจริงๆนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับที่ตรงกลางดีกว่านะครับ นี่เลย เจ้าจอนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว Highline นะครับ จะได้จอใหญ่จอยาวนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ พร้อมกับตัวฟังก์ชันครบชุดนะครับ CD นะครับ Radio Telephone นะครับ Navi นะครับ บอกเลยว่าครบชุดจริง ๆ นะครับ แต่สมัยนี้ผมว่าอาจจะไม่ค่อยทันสมัยแล้ว เพราะว่าเราดูจาก Google Map ง่ายกว่านะครับ แต่อย่างน้อยมีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะ เผื่อบางทีต้องการใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว control นะครับยังอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ control ง่ายมากนะครับ เพราะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าฟังก์ชันเนี่ยมันรองรับหมดแล้วนะ เมนูนะครับ CD นะครับ Radio Navi ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องละมือไปที่อื่นเลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ โอเคต่อมานะครับ ช่องแอร์ก็อยู่ด้านบนเนาะแล้วก็กรอบนะครับจะเป็นลายไม้สีเข้มเหมือนเดิมนะครับ สภาพกริบๆนะใหม่ ๆเลยนะ ชุดนี้นะครับคือชุดวิทยุนะครับสามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับ กรอบยังเป็นแบบคาร์บอน Kevlar ด้วยอ่ะเดี๋ยวสินี่มาพร้อมกับตัวโลโก้ M นะครับสวยงามมากนะครับ ด้านล่างคือชุดแอร์นะครับ กรอบครอบก็จะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้แอร์เป็นแบบ Dual Climate นะครับ แยกซ้ายขวาได้หมดเลยคนนึงร้อนคนนึงหนาวนะครับ ไม่ต้องตีกันไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ต่อมานี่ชุดตรงนี้ดีกว่านะครับ ชุดคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะเป็นลายไม้เหมือนเดิมนะครับ เป็นลายไม้สีเข้มที่ผมชอบมากๆเลย มันดูแบบไม่เชยไม่แก่ผมว่ามันดูแบบสปอร์ตดีนะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ ยังติดตั้งคาร์บอน Kevlar มาด้วยนะทำให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับเบรกมืออย่างที่บอกไปนะ เป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับ ใช้งานแบบสะดวกสบายเลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยดึงขึ้นนะครับ หรือว่าเหยียบที่เท้าเหมือนสมัยก่อนๆเนาะ วันนี้เนี่ยเขาเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับดีมากๆเลยนะครับ ถัดมานะครับอะไรดีเบาะดีกว่า เบาะเป็นเบาะหนังใช่ไหมครับผมจำไม่ได้ว่ามีกี่ทิศทางนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยประมาณ12ทิศทางได้นะครับเพราะว่ารายละเอียดการปรับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับปรับตัวรองน่องนะครับปรับการโอบกระชับนะครับต่างๆเนี่ยถือว่าครบชุดเลยหัวหมอนก็ปรับได้นะครับคือบอกว่า เหมาะกับทุกคนนะครับเหมาะกับทุกสรีระเลยนะครับเพราะว่าการปรับเนี่ยละเอียดยิบนะที่สำคัญนะครับเขามี memory เบาะให้ด้วยนะครับถึง2ตำแหน่งนะทั้ง2ฝั่งเลยทั้งคนนั่งและคนทั้งคนขับและคนนั่งนะครับมีเมมให้2ฝั่งเลยนะดีมากๆนะครับ โอเคด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยนั่งจะเป็นอย่างไรนะครับลืมพูดอย่างหนึ่งอยากให้ดูความกริบของตัวพวกปุ่มเนาะรถ BM หรือว่ารถยุโรปนะครับถ้าเผื่อเจ้าของเดิมไม่รักษานะปุ่มพวกนี้จะลอกหมดเลยนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าปุ่มเนี่ยสวยใสมากๆนะครับกิ๊บๆเลยแทบไม่มีรอยเลยนะครับแปลว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีสุดๆเลยนะครับบอกเลยเพราะว่าผมซื้อ BM หลายคันนะครับส่วนใหญ่จะลอกนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเป็นรอยมากๆนะครับแต่คันนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างเนียนนะครับอ่ะด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับไปเลย โอเค เข้ามานั่งด้านหลังเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นซีรีส์5เนาะคือรถระดับกลางนะครับแต่ว่าแอบใช้เป็นระดับสูงก็ได้หรือระดับใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยถือว่าสัดส่วนเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับอ่ะการนั่งนะครับบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยถือว่านั่งสบายนะครับระยะขาเนี่ยมีให้ประมาณสัก15เซนโดยที่เบาะหน้าผมปรับมาค่อนข้างเยอะนะผมถอยมาค่อนข้างเยอะนะครับระยะขายังเหลือให้อยู่นะครับศีรษะนะครับมีให้ประมาณสัก15เซนเช่นกันนะครับก็ถือว่าคนตัวใหญ่ตัวสูงยังนั่งสบายอยู่นะครับติดนิดเดียวคืออุโมงค์เกียร์เนาะตรงนี้ยังมีมาอยู่นะครับคืออุโมงค์เกียร์เวลานั่ง3คนข้างหลังอาจจะติดเรื่องการวางขาเล็กน้อยแล้วกันนะครับอ่ะพูดตรงนี้แล้วก็พูดถึงพรมเลยดีกว่าเจ้าของเดิมติดตั้งพรมมาใหม่ด้วยนะเป็นแบบ 5D นะครับเข้ารูปทั้งคันเลยพรมยังค่อนข้างกิ๊บค่อนข้างใหม่นะครับก็การลองเศษทรายต่างๆเนี่ยถือว่าลองได้ดีแล้วก็กรองได้ดีด้วยนะครับถัดมาที่แอร์หลังดีกว่าแอร์หลังก็มีมาให้ครบชุดนะครับปุ่มไม่แตกไม่หักนะครับไม่ลอกไม่ร่อนเลยเนาะก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับตรงกลางก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ขนาดใหญ่นะครับแบบนี้พร้อมฟังก์ชันนะครับนี่ขอดูก่อนปึ้งอ๋อเปิดอย่างนี้ตรงนี้คือเก๊ะนะครับลืมไปเลยนะครับตรงนี้จะมีเก๊ะให้ด้วยแล้วก็มีที่วางแก้วแบบนี้ เจ๋งมากๆนะครับถัดมาที่ม่านกันดีกว่านะครับม่านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับเวลากด1ครั้งที่คนขับเนี่ยจะขึ้นเป็นแบบออโต้เลยปุ๊บนะครับแล้วก็เวลาเอาลงก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับด้านข้างก็มีมาให้นะครับนี่แบบนี้นะครับแต่ด้านข้างเป็นปรับมือนะต้องใช้มือดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ช่องหูช้างเล็กๆนะครับยังมีมาให้เลยเขาใส่ใจจริงๆนะครับอ่ะหูช้างก็เป็นแบบนี้ปุ๊บนี่ทำให้มันช่วยลดแสงนะครับหรือว่ากรองแสงให้อย่างน้อยประมาณสัก 50% ได้นะครับคนนั่งหลังเนี่ยเย็นสบายแน่นอนนะครับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เรานะครับหรือว่าจะเป็นคุณลูกนะครับก็ เย็นแน่นอนนะครับอ่ะโอเค ข้างหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดฝาท้ายต่อดีกว่าว่าฝาท้ายเจ้าซีรีส์5เนี่ยจะเก็บของได้เยอะแค่ไหนนะครับยางอะไหล่จะมีหรือเปล่านะครับไปดูกันเลย เปิดเรียบร้อยนะครับนี่เลยนะด้านหลังของเจ้า F10 คันนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างค่อนข้างใหญ่นะครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับถุงก๊อฟก็เก็บได้สบายๆเลยนะครับเผื่อบางทีจะไปออกรอบใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูยางอะไหล่บ้างดีกว่านะครับว่ามีหรือเปล่านะครับเริ่มจากช่องนี้ก่อนนะครับช่องนี้คือช่องเก็บของเนาะอุ้ย book service ต่างๆอยู่ครบหมดเลยอ่ะ นี่คืออะไรนะครับ BMW Service นะครับแล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนี่ปกติไม่ค่อยเจอแล้วนะเนี่ยดูสิทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะ เล่มต่างๆนะครับถือว่าเจ้าของใหม่ได้ไปนะครับก็สามารถอ่านคู่มือได้นะครับเผื่อบางทีใช้ไม่เป็นใช่ไหมครับ นี่คืออะไรเนาะเป็นตัวกล่องนะครับ อ๋อ BMW Thailand นะครับก็มีให้ครบหมดเลยนะครับคันนี้ ตืดๆเนี่ยตัว Highline เนาะ 523i Highline นะครับ ก็ถือว่าประวัตินะครับชัดเจนจริงๆนะ อ่ะต่อมานะครับตรงนี้ประกันนี่น่าจะหมดละขอดูก่อน ประกันนะครับหมด 23 เดือน 9 65 นะครับวันนี้ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับใกล้จะหมดแล้วแต่ทุนประกันไม่เยอะ 500,000 เองนะครับอาจจะเป็นแค่2บวกนะคันนี้ไม่ใช่ชั้น1นะครับ อ่ะลืมเลยนะครับเราจะดูยางอะไหล่กันเนาะยางอะไหล่คันนี้ไม่มีนะเป็นนะครับข้างในเป็นแบตเตอรี่แทนนะครับก็อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆนะครับว่าถ้าเผื่อว่าฉุกเฉินนะครับยางแตกก็ต้องหาปั๊มนะครับข้างทางเอาเนาะหรือว่าซื้อตัวปั๊มลมนะครับติดตั้งเนี่ยเก็บไว้นะครับเผื่อบางทีต้องการฉุกเฉินจะได้มาเสียบได้นะครับแล้วก็ให้เรารีบนะครับเข้าหาปั๊มหรือว่าบีควิกต่างๆนะครับก็ service ละกันเนาะประมาณนั้นชุดนี้นะครับก็ยังอยู่ครบเนาะเป็นชุดพวก อยู่ครบหรือเปล่านะยังไม่เปิดดูเลยนะ ชุดเวลาช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ โอเคอยู่ครบหมดเลยนะครับตัวนี้คือตัวสามเหลี่ยมเนาะที่เป็นไฟสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับชุดพยาบาลต่างๆนะครับอยู่ครบหมดเลยชุดลากนะครับไขควงก็มีให้ครบแปลว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะไม่เคยใช้เลยนะถือว่าประวัติดีมากๆนะครับทุกอย่างนะครับที่เป็นตัว standard เนี่ยก็อยู่ครบหมดเลยอ่ะด้านหลังประมาณนี้ละกันเดี๋ยวผมจะพาไปฟังสรุปต่อดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าวันนี้ไม่ถึงล้านแล้วไปฟังกันเลย เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า F10 คันนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นข้อดีหลายอย่างเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกนะครับ body คันนี้เนี่ยเกือบสวยจัดนะผมให้คะแนนไปที่ 9.8 เลยนะครับมีหักตำหนิแค่นิดเดียวเองนะแค่ปลายฝาหน้าใช่ไหมครับอย่างที่2นะครับคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับผ่านการใช้งานมาแค่ 100,000 กลางๆนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับรถประมาณ10 ปีนิดๆนะครับผมว่าแค่นี้เนี่ยถือว่าน้อยจริงๆนะครับและอย่างที่3นะครับเจ้าของเดิมนะครับตกแต่งมาให้ครบชุดแล้วนะครับบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยล้นจริงๆนะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกกระจังหน้านะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นแบบ grille คู่สีดำเงานะครับเป็นแบบ high gloss เนาะแล้วก็พร้อมโลโก้ M5 ด้วยนะครับอย่างที่2นะครับชุด body part รอบคันนะกันชนหน้า สเกิร์ตข้างกันชนท้ายนะครับแล้วก็ diff หลังนะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับเป็นของ M5 ทั้งชุดเลยสวยมากนะครับชุดนี้และยังไม่พอนะครับด้านหน้าติดตั้งเจ้า front lip นะครับหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้านะครับต่อชายมาให้เป็นแบบคาร์บอน Kevlar ด้วยคือหล่อลงตัวจริงๆนะครับถัดมาล้อแม็กนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นของ BBS นะครับขอบ20 นิ้วยางก็เป็นยางปี 20 นะแล้วก็ชุดเบรกนะครับเป็นของ Brembo Cayenne นะครับหน้า 6 pot หลัง 4 pot นะครับแล้วก็โช้คนะครับก็เป็นของ Head Drive Euro Spec ด้วยนะครับบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยเยอะมากๆนะครับล้นจริงเลยนะและยังไม่พอนะครับออปชั่นตัว Highline ก็เยอะอยู่แล้วเนาะได้จอใหญ่นะครับจอกลางขนาดใหญ่เบาะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับช็อกโกแลตใช่ไหมครับแล้วก็ไฟฟ้าคู่หน้าถือว่าฟังก์ชันเนี่ยทุกอย่างครบชุดหมดเลยนะครับที่สำคัญเจ้าของเดิมบอกเลยว่าเขาแอบรักคันนี้มากๆนะแอบหวงอ่ะแบบตอนไปซื้อเนี่ยรถนี่กิ๊บจริงๆนะครับข้างในเบาะไม่มีฝุ่นเลยอ่ะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขารักคันนี้สุดๆเลยนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆอยากฟังราคานะครับว่าต้นตาลยูสคาร์จะเสนอขายคันนี้เท่าไหร่นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าออกจากโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยณตอนนั้นนะต้องมีประมาณ3ล้านปลายๆได้นะครับเกือบ4ล้านแต่วันนี้นะครับราคามันไม่ถึงล้านแล้วมันหายไปค่อนข้างเยอะแล้วเพราะต้นตาลยูสคาร์นะครับจะเสนอขายอยู่แค่ 959,000 บาทเท่านั้นเพื่อนคุ้มไหมราคานี้นะครับกับของแต่งแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับไว้ง่ายของแต่งเนี่ยคันนี้หลายแสนแล้วนะใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับคันนี้เนี่ยดาวไม่เยอะนะ ใช้เงินลงแค่ประมาณ 59,000 บาทนะครับ 59,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ 19,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้นะบอกเลยว่าน่าจับจองจริงๆนะครับข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะวันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด Subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ